สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดัง มาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้ บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวมิติใหม่แห่งวงการขายลอตเตอรี่จับเพื่อนสนิทแต่งเป็นกุมารคอหวยจับตา เลขบนตัว จากกรณีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพรูปภาพของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน ที่ทั้งเนื้อทั้งตัวเต็มไปด้วยแป้งฝุ่นและขาวโพลนทั่วทั้งตัว รวมทั้งตามร่างกายยังมีการเขียนเป็นตัวเลขต่างๆไว้นั่งอยู่ข้างแผงขายลอตเตอรี่พร้อมระบุข้อความมิติใหม่สำหรับท่านที่ยังไม่มีเลขในดวงใจวันนี้ทางร้านมีกุมารไม้ท่านได้ถูหาเลขเชิญจ้าเชิญ เชิญจ้า ลงในกลุ่มคนบึงสามพันทรัพย์สมอทอดจังหวัดเพชรบูรณ์ ปรากฏว่า มีบรรดาเพื่อนๆใน Facebook เข้ามาแสดงความคิดเห็น มากมายอาทิทำไปได้อย่างชอบโควิดเป็นเหตุยอดขายต้องกระชูด ถูกขึ้นมานี่อาจารย์ท็อปเลยนะเอาเรื่องอยู่เลขเด็ดต้องมาครับใช่คนจริงไหม สมัย สงสัยน้องกูว่างจัดใครถูกหวยให้เอา ผูกผ้าที่เอวนะครับใครไม่ถูกให้เอาผ้าผูกที่คอได้เลย ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้ติดต่อไปยังเจ้าของ Facebook ดังกล่าวนะครับคือคุณธนชัยชูสง เจ้าของร้านสนิมวินเทจซึ่งเปิดเป็นร้านขายกาแฟเล็กๆและหน้าร้านตั้งแผงขายลอตเตอรี่อยู่ที่ตลาดทรัพย์สมอทอด ตำบลทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนคนที่ทาแป้งนั่งขาวๆอยู่ข้างๆแผงลอตเตอรี่นั้นคือนายณัฐพลบุญเรืองซึ่งทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันปกติทั้งคู่มีนิสัยชอบตลกชอบเล่นมุกสนุกสนาน เฮฮาอารมณ์ดีในวันนี้ก็เช่นกันได้รำแป้งฝุ่นมาทาบนตัวนายณัฐพลจากนั้นก็ได้เขียนเลขต่างๆบนตัวนายณัฐพล และให้ไปนั่งอยู่ข้างๆแผงลอตเตอรี่คล้ายกับกุมารทองนั่งกวักมือเรียกลูกค้าแล้วถ่ายรูปโพสต์ลงใน Facebook คิดไม่ถึงว่าจะมีเพื่อนๆให้ความสนใจเข้ามากดไลค์กดแชร์กันมากขนาดนี้ ส่วนที่ลงทุนแต่งกายคล้ายกับกุมารทองนั่งกวักมือเรียกลูกค้าจะเป็นกลยุทธ์ในการสร้างจุดขายในยุคโควิด -19 กำลังแพร่ระบาดระลอก 3 ได้หรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับกุมารทองจะให้เลขเด็ดหรือไม่ แต่ถ้าเลขเด็ดที่กุมารทองให้ถูกงวดหน้าลูกค้าคงมาอีกมากมายแต่ถ้าไม่มีคนถูกกุมารทองก็คงจะต้องระวังตัวไว้ให้ดี จากเลขที่เห็นตามตัวของกุมารทองที่เห็นในภาพนะครับบนนะครับตรงศีรษะเลยเห็นไหมครับ13กลางก็จะมี62 49นะครับแล้วก็ ขานะครับก็จะมี91แล้วก็83ก็เดี๋ยวพี่น้องลองดูเอาว่าพี่น้องเห็นเลขอะไรก็เผื่อเป็นแนวทางได้นะครับหากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ